แปลงเมืองให้ลูกหลานได้อยู่เย็นเป็นสุข ตราบจนถึงปัจจุบัน ชาวชัยภูมิทั้งมวลล้วนรำลึก เมื่อตรองตึกนึกไปหทัยถอน ท่านเจ้าพ่อพญาแลแผ่อาวรณ์ ท่านม้วยมรณ์เหลือแต่ชื่อระบือไกล สร้างอนุสาวรีย์ที่กลางเมือง สร้างศาลอันประเทืองเรืองสดใส เป็นอนุสรณ์ประดับจิตติดตรึงใจ เราหญิงชายสรรเสริญเจริญพร เป็นสุขเถิดพ่อคุณท่านบุญหนัก ไทยลาวจีนรักพ่อนานปานสิงขร พุธเดือนหกตกฤกษ์ดี ทุกปีจร จัดมหรสพแสดงแต่งสังเวย โปรดปกปักรักษาปวงข้าเจ้า ไทยจีนลาวต่างด้าวเราเฉลย สามิภักดิ์รักสุดใจไม่ละเลย ขออ้างเอ่ยต่อหน้าพญาแล พญาแล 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 พญาแล
เสียงสายลมโหมฝั่งซ้ายปลายลมหนาว เกิดเรื่องราวตำนานเล่าขานไข ชื่อนายแลผู้ปราดเปรื่องข้ามมาไทย ด้วยหัวใจนักสู้ผู้เมตตา ผู้ตั้งบ้านก่อเมืองเลื่องลือ ผู้จงรักภักดีเป็นหนักหนา ผู้ซื่อสัตย์คุณธรรมและผู้กล้า ผู้ปกปักรักษาชัยภูมิ
ทิวทัศน์สวยรวยป่ามีช้างลาย ดอกไม้งามเลือนามวีรบุรุษ สุดยอด ไหม พระใหญ่สมัย ทวารวดี สง่า
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ
ราศี
เพลงแรกขอก่อน เขาจะถ่ายโดรนครับ
อ๋อครับ
เขาจะถ่ายโดรน
ออกข้างนอกใช่ไหม
ครับ เข้าเพลงที่สองครับ เข้าเพลงที่สอง ครับ
ตรงไหนคือเพลงที่สอง
เพลงที่สองจบ
อ๋อหมายถึงว่าเพลงที่สองเหรอ
ครับถึงจะอนุญาตให้เข้า
โอเคโอเค
ครับเพราะตอนนี้เขาจะถ่ายโดรนครับ
อ๋อครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
อ๋อเราก็ฟังไม่เข้าใจ
มาจากกรุงฝั่งซ้ายย้ายยังฝั่งเวียงจันทน์ หวังมาพึ่งแผ่นดินบ้านไทยเฮาแต่เก่าก่อน โอพยพหนีฮ้อนมาพึ่งเย็นเป็นเฮือนนา ก็ย้อนว่าใจหนักแน่นแก่นแผ่นดินกว่าถิ่นมา
เนี่ยผมชอบแสงอย่างนี้
มาแปลงสร้างบ้านเมืองจนว่างุม เมืองอุดมสมบูรณ์ชื่อว่าชัยภูมินา
โอละนอ โอ ละนอ ถิ่นเมืองเจ้าพ่อ ดินแดนแห่งชัยภูมิเสียงพิณเสียงแคนสูนเมืองพ่อดินสูงแห่งเมืองโคราช คุณธรรม เลิศล้ำแผ่นดินศรัทธา หมู่เฮามา บูชากราบดีเถิดนาเจ้าพ่อพระยาแล โอละนา โอ ละนา จงบุญนักหนา ให้มายังเมืองพ่อแล เจ้าพ่อไฟคงบุญแท้ คือห้อยพ่อแล ของบ้านเมืองไว้ หมู่เฮาลูกหลาน หักมันหักกันหลายๆดังพ่อแลท่านสร้างไว้ให้ชัยภูมิอยู่ คู่
สืบสานกันมานับเวลาเนิ่นนานปี ดำเนินวิถีบนแผ่นดินนี้โดนมา จงรักภักดีสามัคคีทั่วลาคงสายทานศรัทธาดุจดังสายเลือดน้ำเด็กน้อยหนุ่มสาว ผู้แก่สายเลือดพ่อแล คือผู้ฮักแท้ศักดิ์ศรี พ่อทางทางนำพา ความกำดีชัยภูมิถิ่นนี้ ศรัทธาพญา
โยนแคนเขียว
สืบสานกันมาเวลานับเนิ่นนานปี ดำเนินวิถีเทิงแผ่นดินนี้โดนมา จงรักภักดีสามัคคีทั่วลาโฮมสายทานศรัทธาดุจดังสายลำน้ำชีเด็กน้อยหนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่ สายเลือดพ่อแลคือผู้ฮัก
เขายังไม่ให้เข้า เขาให้เข้าเป็นที่สองที่สาม เขาจะถ่ายโดรนมุมสูง ครับ
และคือผู้กล้ากตัญญูผู้คำชัยภูมิสุขล้ำด้วยคุณธรรมศักดิ์สื่อเขาเสือใจละทุกมือคือความดีบอกให้หา พนมมือกราบไหว้ถวายท่านบายสีรำลึกคุณความดี คุณธรรมผู้กล้า มาโฮมมาตุ้มหักชัยภูมิด้วยศรัทธาสู่ขวัญแผ่นดินเมืองผู้กล้าว่ามาเด้อขวัญเด้อ ว่ามาเด้อขวัญเด้อ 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 ว่ามาเด้อขวัญเด้อ